สวัสดีครับ พบกับหจก.BansrangAir เซอร์วิสวันนี้หจก.BansrangAir เซอร์วิสได้จัดอบรมและแลกเปลี่ยนความรู้ ในการติดตั้งเครื่องปรับอากาศโซลาร์เซลล์ยี่ห้ออามีน่าวันนี้เราพามาเยี่ยมชมบรรยากาศในงานอบรมกันที่หจก.BansrangAir เซอร์วิสนะครับตอนนี้เป็น product ของอามีน่าและ product ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ซึ่งเราได้จัดเตรียมไว้นะครับ หน้าร้านก็จะออกหนาแน่นประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องมีการลงทะเบียนกันก่อนนะครับ อันนี้คือรถผู้เข้าอบรมนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มแนะนำและเทคนิค การติดตั้งเครื่องปรับอากาศโซล่าร์แอร์ส่วนวิทยากรนะครับ ก็จะนำโดยอาจารย์สุภชัย กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน 15 ผมสามารถบุญประเสริฐ และก็อาจารย์แม็ก ตอนนี้ในการอบรมนะครับจะมีใบประกาศนียบัตร 6 ชั่วโมง จากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานด้วย เพื่อเป็นเครื่องการันตีนะครับ ว่าเราได้มาทำการอบรมจริง พอถึงช่วงเบรกก็เบรกนะครับแหมวันนี้ของหวานมากมายเลย ต่อมานะครับเบรกเสร็จเราก็จะดูถึง product ต่างๆนะครับ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับทางวิศวกรโรงงานนะครับ และผู้ควบคุมนะครับ มีมาหลายแขนงเลยนะครับ เกี่ยวกับบริษัทอามีน่านะครับ มาทั้งหมดเลยนะครับ ทีม service ของอามีน่าด้วยนะครับ เพื่อเตรียมตัวนะครับให้บริการกับลูกค้านะครับ ที่ซื้อเครื่องปรับอากาศโซล่าอามีน่าไปติดตั้งนะครับ มีการอธิบายด้านรับด้านส่ง มีการย้ำ MC4 นะครับ สิ่งสำคัญนะครับคือการย้ำสาย MC4 นะครับ ตัวนี้เราเน้นย้ำช่วงเบรกเที่ยงบ่ายนะครับ เราจะมีของเบรกให้ผู้เข้าอบรมได้ทานกันนะครับ ต่อมาก็เข้าทฤษฎีกันเลยนะครับ เนื่องจากหนาแน่นมากนะครับ เรื่องทฤษฎีในการติดตั้ง ต่อมานะครับช่วงบ่ายเราก็จะมาที่ศูนย์อบรมนะครับ shop ด้านหลังนะครับ จุดทดสอบนะครับ การขึ้นแผง แล้วก็ทดสอบความรู้ความสามารถนะครับ เทคนิคในการขึ้นแผง และการยึดเรียวนะครับ mid clamp end clamp นะครับ และอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ รวมถึงการแนะนำการขึ้นแผงในแบบหลังคาต่างๆ เช่น หลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับ หลังคากระเบื้องเมทัลชีตหลังคาซีแพคนะครับ แล้วก็มีอาจารย์สุภชัยนะครับเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็มีการหลอมกาวปิดท้ายนะครับ เรื่องการหลอมกาวนี่ก็สำคัญมาก จากนั้นนะครับ อาจารย์สุภชัยได้กล่าวขอบคุณผู้เข้าอบรมทุกท่านที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ในวันนี้ที่หจก.BansrangAir เซอร์วิส และขอขอบคุณบริษัทอามีน่า ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญ และขอขอบคุณผู้บริหารสูงสุดคุณประกรณ์ คุณพิทวัฒน์และคุณนกมาณที่นี้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ สวัสดีครับ